ไม่ใช่กบนะโดนขนแล้วพองเนี่ยสตรอเบอรี่ ลูกอมเม็ดใหญ่
มาแล้ว
หอมชื่นใจอร่อยถึงใจจริงๆลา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  มา ขออมสักเม็ดสิ
ไป จะมาขอองค์กูยังเดือดร้อนอยู่แล้ว เป็นกูหน่อยไหมล่ะ
เป็นกูเลยแม่ขออมก็ให้อมไปเลย
อมอะไร
อมกูอมไง
สแกนซ้ายเนี่ยเจอตัวอะไรก็ไม่รู้
เลยอะ
จัดการเองดีกว่าไม่ให้
แล้วนะครับ
ไป
ผู้ชายหรือเปล่า เฮ้ย ทำอะไรกันวะ
อ้าว
มาทำอะไรเนี่ยเพื่อน
มาดูบอลโลกมั้ง